สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเราอยู่กันในเกม Roblox ในแบบผีตำรวจหัวไซเรนนั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้นะคะพี่แป้งและเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าไปลองดีในเรือนจำร้างแห่งหนึ่งรู้สึกว่าจะมีเรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับผีหัวตำรวจไซเรนฉันไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่หน้าตาของมันเนี่ยดูสิในภาพเนี่ยยังหลอนเลยฟันก็ดูผุมากๆตาก็โบสุดๆ
แต่เขาอาจจะกระบอกตาลึกก็ได้นะแบบพวกเราไงนอนน้อยอ่ะ
นั่นดิ ตาโหลเหรอ
อ๋อนอนดึกเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราไปเจอกันที่ใต้คุกด้านล่างกันเลยดีกว่าฉันจะไปลองของว่ามีจริงหรือเปล่
ไปครับ
ไปเล
า
โอเคครับผม
ย
ไป ทำไมมันทำดูสมจริงจังเลยอะทุกคน เฮ้ยไม่ใช่
เอ้ยเบนเบน
เราโดนจับมาอยู่ที่นี่แล้วเราต้องเป็นคนคุกของที่นี่เหรอ
ไม่รู้โอ้ยดูข้างหลังปางดิ ทำไมเธอถึงมีเชื้อราเต็มไปหมดอ่ะแถมมีแมลงสาบเยอะอีกด้วย พี่ไม้นายเลิกขี้สักทีได้ไหมออกมาก่อน
เราไม่ได้ขี้เราตกส้วมดึงไปหน่อย
ฉันว่าเรามาหาทางหนีออกจากที่นี่ดีกว่าอาจจะมีใครไม่หวังดีอยากจะลักพาตัวพวกเราก็เป็นได้ไปเถอะทุกคนช่วยกันหาทางออกหน่อยเอ้ยประตูมันถูกปิดอยู่อ่ะไปไม่ได้ทำไงดี
เตียงนี้มันดึงได้
เอ้ยเจ๊แป้งตรงนี้
อ๋อ
มันมีรูปด้วยพี่ดูดิรูปมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ดึง เออรูป ตาโหลเลย
โอ้รูปมันตาโบสุดๆแต่ว่ามันก็คล้ายๆกับรูปภาพในเน็ตไม่มีอะไรหรอกมั้งเตียงนี้มันดึงได้ด้วยแฮะฉันจะลองดึงดู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไว้
นี่
ไปแล้ว
นายนำเลยนายนำเลย
ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ โอ้โห เดินออกมาจากกรงขังแบบนี้เราจะเจอกับท่อที่มีความสูงลึกน่าจะเป็นกิโลกิโลเลย นี่ทุกคนอย่าตกลงไปนะ
ลึกแค่ไหนอะ
ถ้าตกลงไปเนี่ยไส้ทะลักแน่
หยา หยาหยาหยา
งั้น
เอ้า
อ้าว
ฉันไปก่อนละอ้าว
นี่เขาบอกว่าอย่าตกลงไป
ทดสอบ
ฉันไปแล้วเฮ้ย ตรงนี้มีบันไดอยู่ทุกคน
โอเค
ค่อยๆปีนขึ้นไปนะ
บันไดขาดด้วยนะ
เฮ้ยด้านหน้ามันมีพิษด้วยล่ะต้องค่อยๆกระโดดไปพิษพวกนี้มันหลอมละลายขาให้กลายเป็นกระดูก
นั่นไง
ยังไม่ทันพูดเลย มาเหอะตามลงมา
โอ้โห
โอ้โห ต้องมีใครสักคนวางกับดักให้พวกเราแน่ไม่อยากให้เราออกไปจากที่นี่
กลับไปซะไม่งั้นพวกแกจะเจอดีแน่
ไม่มีทางหรอกตรงนี้มันมีหลุมบอกให้เรากลับไปข้างหลังแล้วพวกเราจะกลับไปทำไมกันเล่าไปเถอะเพื่อนฮึบ
เก้าอี้ไฟฟ้านี่เดี๋ยวนะ
เย้ โอ๊ย
เฮ้ยนี่มันห้องทรมาน
พี่ไม้ไปนั่งดิ
อุ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
อุ้ย
อยู่ดีๆก็เฮ้ยแล้วไปอยู่ตรงนั้นอะเป็นอะไรหรอ
คนลุกขอเข้ามุมก่อน
อะไรอะไม่กล้า
ทำไมอะโหนาย
เห็นผียัง
ฉันเคยอยู่ที่นี่ ช่วยด้วย
นั่นใครน่ะโอ้ยเหมือนเป็นผู้หญิงผมยาวแถมยังไม่มีหน้าอีกด้วย
ใช่
ไม่ไหวละทุกคนเราหาทางออกจากที่นี่ดีกว่า
ป๊า
มันมีวิญญาณร้ายซ่อนสิงสถิตอยู่ พอเราออกมาจากไอ้ตรงห้องทรมานนั้นเราเจอกับคุกร้างที่เต็มไปด้วยกรงที่ว่างเปล่า
นั่นดิ
แถมตรงนี้เขาเขียนว่า โอ้โห ตำรวจหัวไซเรน
โดนแอก
ตายกันหมดเลยเหรอ
ไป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 ทุกคนไปไปไป เร็วเร็วโอ้ยโอ้ยเฮ้ยพี่ไม้มันตามมาแล้วปางปีนขึ้นไปก่อนปีนขึ้นไปก่อนฮึบ
มาเร็ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
มันตามจริง
โอ้โหมันตามขึ้นมาถึงข้างบนเลยตรงนี้แหละรู ปางลงปางลง
ลงยังไงลงยังไง
เดินลงไปเลย
เกือบไม่รอดแน่เฮ้ยให้ตายเถอะไอ้ตำรวจนั่นน่ะมันตามติดจี้ชะมัดเลย
ใช่
เอาล่ะพวกแก ไหนๆก็รอดไปได้แล้ว แต่อย่าหวังนะว่าข้างหน้านั้นจะไม่มีอันตราย
พวกมันขุดรูนรกตรงนี้ไว้ให้พวกเราเป็นกับดักนะสิแต่ว่ามันมีทางให้ดึงด้วยนะตรงนี้อาจจะเป็นกลไกอะไรบางอย่างฮึบ
อุ๊ย
ว้าว มีทางเดินด้วยเอ้ย
เร็วขึ้นมาฉันจับอยู่ฉันจับอยู่
เอ้ย ช่วยด้วยจุดแดง
อ้าว
เออ
โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ้าว
ไปแล้วอาจึ๊บอาจึ๊บ นี่นายตรงนี้มันขึ้นสนิมมากๆเลยนะ
โอ้ยเอาเลย
อะไรอะไรเอ้า
พี่ไม้นายไปดึงทำไม
มันมีเวลาจำกัด นายไปดึงเหรอ
นายไปดึง
พี่ไม้มันตายมันก็เลย reset
อุ๊ยๆๆฉันมาแล้ว
เร็วๆทุกคนฝั่งนี้ปลอดภัยตามมาตามมา
รอด้วย
ปางมาเร็ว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 
มาเร็ว
กำลังไป
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมันมีทางที่จะไปสู่รูระบายอากาศอยู่ตรงนี้ฮึบ
เออ
โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ
ด้านล่างตรงนั้นน่ะเป็นลาวาไม่ใช่หรอ
เราต้องพาไปแล้วแหละ
มาเร็วๆพี่
จุ๊บแจง
เราไม่มีทางเลือกอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆพวกเราจะอาศัยจังหวะที่มั
ไม่มีทางเลือก
นพริ้ว
เฮ้ย
ไหวเหนือสายน้ำ
ข้ามเลย
เร็วๆเร็ว
มาแล้วอาจึ๊บอาจึ๊บ
ว้าว
เฮ้ยพี่ไม้
โอ้โหติดขอบ
ทางนี้เนี่ยเป็นประตูที่เขาบอกว่าเข้าได้แต่จำนวนพนักงานเท่านั้นแต่ว่าฉันไม่ใช่พนักงานฉันก็จะขึ้นมันโอ๊ย โอ๊ยระวังโอ้โหข้างบนมีไฟฟ้า
อ๋อนายต้องดูก่อนดิปีนดีๆ อุ๊ยเอือ
ระวังนะทุกคนโอ้โห
นายไฟดูดนะเรามาไฟดูดนะ
ข้างบนมีไฟฟ้าแรงสูงด้วยอะไม่น่าล่ะก่อนหน้านี้พวกนายไปเปิดเครื่องอะไรไว้สักอย่างมันเลยทำให้ไฟฟ้านี่มันทำงานยังไงล่ะโอ้ยจุ๊บแจงโอ้โหผ่านไปได้ยังไงเป็นปิกาจูไฟฟ้าแสนโวลต์เหรอ ไป เข้ามาแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย นอกจากจะมีห้องขังห้องทรมานแล้วยังมีห้องคล้ายๆกับห้องผ่าตัดอีกด้วยดูน้ำที่อยู่ด้านในสิทำไมมันเขียวอือแบบนี้บวกกับผ้าคีริ้วน่าจะเป็นชุดของคุณนางพยาบาล
ห้องข้างหน้าคือห้องพยาบาล
ข้างหน้าคือมืดมาก
อันตรายมันอยู่ใกล้เข้ามาแล้วเขาบอกว่าห้ามเข้าไปใกล้จนเกินไปไม่อย่างนั้นแล้วก็เราอาจจะเป็นอันตรายได้จุ๊บแจงมองอะไรอยู่นั่นน่ะ
ฉันอยากรู้เฉยๆว่าห้องนี้มันคืออะไรอะแต่มันเปิดไม่ได้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เสียงอะไรครับ
ทุกคนได้ยินเสียงนั้นหรือเปล่า มีเสียงเหมือนคนถูกทรมานไม่อยู่แล้วฉันไปก่อนละ
เฮ้ยฉันไปด้วยฉันกลัว
ไปไปไป
ไปเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
นี่พวกนายต้องค่อยๆเดินเลยนะระวังระวังเลย
ช่วยด้วยพวกเราไม่อยากถูกจับไปทดลองอีกแล้ว
ดูที่พื้นนั่นสิมีอะไรเขียวๆด้วยน่าจะเป็นยาไอ้ตรงที่ก๊อกน้ำตรงนั้นแหละมีคนเอาไปฉีดให้กับพวกเขา อันตรายที่สุดเลยเจ้าพวกนี้ดูเหมือนจะไม่มีสติเราด้วย
น่าจะเป็นนักโทษที่โดนทดลอง
ระวังนะ
ฉันอยากกลับบ้าน
พวกนายได้กลับแน่แต่ไม่ใช่วันนี้ฉันขอกลับก่อน ไปแล้ว
รอดแล้ว
มีรถเข็นนั่งได้ไหม
โอเค ฮึบประตูนี้เปิดไม่ได้อีกเช่นเคยรู้สึกว่าจะมีเป็นรถเข็นสนิมด้วยนี่มันคือห้องอะไรกันเนี่ย ค่อยๆนะกับดักพวกนี้เนี่ยมันสร้างไว้สำหรับคนที่อ่อนแอเอา
อุ้ย
มีคนอ่อนแอสองคน
อ้าวอ่อนแอจริง
อ่อนแอเลย
ปังมาซิกแซกฮึด
วุบ
เอาละมันดงลงมาแล้วก็ไปเลย เขามีลูกศรบอกด้วยว่าทางนี้คือทางปลอดภัยให้ปีนขึ้นไปที่เชือกนั้นแล้วทำไมพวกเราต้องปีนไปที่เชือกนั้นด้วยอ่ะฮะ
ได้ยินเสียงเดินอ่ะ
ไม่รู้สิช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ไม่ช่วยด้วยโอ้โห
ช่วยด้วย
อ้าว
เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องปีนไปที่เชือก
ไหนคือเชือกอะฉันมองหาเชือกไม่เห็น
มันเร็วมากเลยอ่ะ
ฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องซื้อสัตว์เลี้ยงนี่พวกนาย ดูนี่ดูนี่
อะไร
ไหน
ฉันซื้อสัตว์เลี้ยงฉันมาเป็นตัวฉันเองตัวเล็กๆ
เฮ้ยน่ารักอะ
ศัตรูจะเห็นว่าตัวนี้เป็นตัวฉัน หรือเปล่า
ไปไปไป
สรุปตายคู่
ไปแล้ว ฮึบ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 มาเร็วมาเร็วเร็วตามมาตามมาตามมา
ตามอยู่ฉันตามอยู่
ฉันได้ยินเสียงมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้นั่นแหละเอ้ยไปแล้วไปแล้วฉันหลอกล่อพวกนายอยู่ฉันหลอกล่อพวกนายว้า
โอ้ตามหลังเลย
มาแล้ว
โอ้โห ไม่พ้น นายต้องตามหาตำรวจนะ
ว่าแล้ว
เฮ้ยพวกนายรอดกันแล้วเหรอฉันยังอยู่กับตำรวจอยู่เลยอะ
เฮ้ยกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีทางปีนปีนปีน
เออแหละ
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว เกือบไม่รอดเชียวเอ๊ะเอ๊ะข้างหน้าอันตรายมากห้ามเดินไปทางนั้น
โอ้แล้วดูเขาดิเหลือแต่กระดูก
มีคนผูกคอตายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแยะแยะบ้าอะไรมีอยู่2 คนก็คนอื่นน่ะมันโดนพัดลมพัดไปแล้วยังไงล่ะพวกนายลมมันแรงมากระวังด้วยล่ะ ไปโหมีทั้งพัดลมข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังทางนี้แหละเป็นทางที่หวาดเสียวที่สุดโอ้พี่ไม้ต้านลม
อุ้ย
ต้านลม
อุ้ย
กลัว
ไม่อยากมีชะตากรรมเหมือนพวกเราเหรอ
อุ้ย
ไม่เอาหรอกเฟ้ยเฮ้ย
ไม่ดีกว่า
มาแล้ว ศพมันเหมือนมันเน่ามาหลายวันแล้วด้วยอะ ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดเป็นศพพี่ไม้อะแค่เน่าวันเดียวก็เหม็นหืนไปทั้งปีแล้ว นั่นศพคนใช่ไหมฉันนึกว่าปลาร้าบอง
เราดื่มฟอร์มาลีนหลังอาหารเราไม่เน่าหรอก
ไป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 ฮึบด่านต่อไปโหตรงนี้เป็นบันไดหนีไฟแล้วทุกคนเรารอดแล้ว
โดดได้ไหม
เฮ้ยจริงเหรอเราจะรอด
บึ๊ด
ไม่พี่ไม้อ้าวไม่ตายเหรอ
จริงๆเหรอ
ไม่ตาย
อ๋อเป็นหนทางที่ดีที่สุดเขาบอกว่าทางตรงคือทางที่ดี
อันนี้มีกระโหลก
มันมีกะโหลกอะ
เดี๋ยวก่อนนะมันกดได้ด้วยอ่ะโอ้โห ข้างในฉันไม่อยากจะเปิดฝาออกมาเลยอาจจะเป็นน้ำดองศพไม่แน่นะพวกเราอาจจะติดเชื้อโรคจากน้ำดองศพจนกลายเป็นซอมบี้ก็ได้ เฮ้
เอา
ดูดีๆดูดีๆมีศพอันอื่นอยู่อีกไหม ตรงนี้เขาบอกว่า ให้เราเนี่ยใช้ pickaxe ในการที่จะหาทางออกออกไปซึ่งฉันไม่มี pickaxe เลยอะทุกคน
อันนี้มีหมวกเหมืองด้วยนะคนเหมือง
โอเคงั้นเราเช็คเลย
ได้หมวกคนเดียวเลยนะ
ได้หมวก ได้แต่หมวกเราเอาอะไรหัวเหรอเอาหัวไถไป มาทางนี้ดีกว่ามาทางนี้ เขาบอกว่าให้คลิกตรงนี้โอเค ปั๊บ ปั๊บอ๋อ นี่
อุ้ย
ในถังซักรีดมีศพคนอยู่
อุ้ย
ฉันได้มาแล้วฮ่าฮ่า ถึงเวลาการขุดเหมืองปั๊บ
ขุดเลย
ไปแล้วขุดแล้ว
เออ
ทุกคนดูนี่ดิมันมีตัว X 2 ตัวเหมือนกับว่าเป็นทางที่ไม่ให้พวกเราไปยังไงก็ไม่รู้อ่ะ งั้น ฉันขุดไปอีกทางนึงเอ้าพี่ไม้เป็นไร
ขุดตัว X ไม่เจอตำรวจโอ้ย
อุ้ย จริงปะเนี่ย
ฮ่าฮ่าพวกแกหลงกลฉันซะแล้ว
พวกเราไม่มีทางหลงกลแกหรอกนะฉันจะขุดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอกับทางออกเฮ้ยทุกคนฉันเจอทางยาวยาวเหยียดเลยเหมือนเป็นทางออกยังไงก็ไม่รู้งั้นฉันไปก่อนนะเพื่อนๆ จุ๊บแจง
ฮะฉันเจอแล้ว
เฮ้ยฉันก็เจอแล้วเหมือนกันเย้ ล้านบาทนี่ก็ถูกถูกเกินไปหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยดูข่าวดีกว่า มีที่ไหนขายภาพได้บ้างนะ แบบนี้เนี่ยนะครู รูปภาพที่ดูจมูกดูสันเป็นคม เส้นผมก็ทำไฮไลท์ กระเป๋าก็คอกโคได้กางเกงก็ยีนรีวายทุยเฮ้ยเฮ้ย